สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM นะครับ จะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดู เรื่องเกิดใหม่ทั้งที ก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นที่ 3 กันนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วถูกใจ รบกวนนิดหนึ่งนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงว่าตัวอนิเมะนั้นอยากจะนำเสนออะไรให้เราดูกัน ในเรื่องหลักๆของเรื่องนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่มากมาย คือริมุรุต้องการที่จะสร้างสถานที่ที่ตนได้อยู่อย่างสุขสบาย ส่วนเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาทั้งพวกพ้องศัตรูและการต่อสู้ หรือรวมไปถึงการสร้างประเทศนั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นทางเดินไปสู่เป้าหมายของริมุรุนั่นเองครับ ซึ่งตัวอนิเมะในซีซั่นที่ 3 นี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในแผนงานใหญ่ คือเทศกาลเปิดประเทศเทมเพส สำหรับคนที่ชอบการต่อสู้อาจจะไม่ชอบมากนัก เพราะมันมีฉาก fighting กัน แค่ตอนพวก Holy Knight และในสนามการประลอง ตัวอนิเมะจะโฟกัสไปที่การพูดคุย การประชุมกันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลครับ เพราะตอนนี้ริมุรุคือราชา ซึ่งเมื่ออยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว ก็ต้องทำงานบริหารทำให้ตัวอนิเมะนำเสนอออกมาแบบนี้ครับ และตามจริง ทีมงานอนิเมะก็ทำออกมาให้คนดูเข้าใจง่าย ตัดประเด็นทางการเมืองออกไปหลายฉากเลย ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็คือการนั่งล้อมวงคุยกันของกาเซล ริมุรุ และยอม ซึ่งถ้าหากมองผิวเผินก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ก็แค่กษัตริย์3คนนั่งล้อมวงคุยกัน แต่ตามจริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น ราชากาเซล คือราชาของประเทศมหาอำนาจ การที่เขามานั่งพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง กับราชาหน้าใหม่ทั้งสองคน ก็ทำให้นานาประเทศทางตะวันตก ก็ต้องคิดหนักเลยครับว่าจะเข้าหาพวกริมุรุหรือยอมอย่างไรดี เห็นไหมครับ แค่ฉากง่ายๆแค่นี้ มันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ซึ่งตัวอนิเมะก็ตัดตรงนี้ออกไป เพื่อให้คนดูเข้าใจง่ายที่สุดนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ หลังจากที่ดูซีซั่น3มา ก็ต้องยอมรับเลยว่าซีซั่นนี้สนุกมากๆ มีทั้งตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามา หรือตัวละครเก่าที่มีมุมมองที่เราคาดไม่ถึง และนั่นก็ทำให้เราเข้าสู่ช่วงเนื้อหาที่2ของคลิปครับ นั่นคือตัวละคร ก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวละครเก่ากันสักหน่อย คนที่ทำให้เราอึ้งมากที่สุด ก็คงไม่พ้นชิออน เพราะหากใครที่ไม่เคยตามนิยายมาเลย ชิออนที่รู้จักก็คือผู้หญิงที่สวยและดุดันในการต่อสู้ แต่อีกมุมในการเล่นไวโอลิน นี่คืออีกภาพครับ ที่เราไม่คาดคิดในตัวของชิออนเลยด้วยซ้ำ ส่วนตัวละครอื่นๆ ผมว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างไปจากเดิม ทีนี้มาพูดถึงตัวละครใหม่กันบ้าง ตัวแรกคือลูมินัส แม้ว่าเราจะเห็นเธอในการประชุมเหล่าจอมมารไปแล้ว แต่นั่นก็แค่ผิวเผินเกินไป พอมาในซีซั่นที่ 3 นี้เราก็ได้เห็นบุคลิก และความน่ารักของลูมินัสแบบเต็มๆ และยังได้เห็นถึงความชอบในศิลปะทางด้านดนตรี หรือความรั่วเมื่อเธอเจอเวลโดรา ตัวละครถัดมาคือโมมิจิ ว่าที่ภรรยาของเบนิมารุ เอาตรงๆ หากไม่นับความน่ารัก เธอแทบไม่มีบทบาทอะไรเลย ทำให้ผมก็มองว่าบทของเธอนั้นน้อยไปด้วยซ้ำ ถัดมาครับ องค์จักรพรรดิเอลเมเชีย บอกตรงๆ ว่าแม้จะอ่านนิยายมาแล้ว และผมก็ชอบในนิสัยของเอลเมเชียมากๆ ตั้งแต่ตอนที่อ่านนิยาย และตัวอนิเมะก็ทำออกมาได้ตามที่ผมคาดหวังเอาไว้เลย อารมณ์ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากเอลเมเชียทำให้เรารู้ได้ว่า เธอเป็นผู้ทรงอำนาจอย่างแท้จริง ทั้งตอนเปิดตัวที่เอามังกรมาทำเป็นเครื่องบิน หรือการที่ราชากาเซียวไม่กล้าหืออือด้วย และยังเป็นคนใจป้ำที่ถ้าตนชอบอะไรแล้วแล้วก็จะทุ่มสุดตัวแบบไม่ลังเล ตัวละครใหม่ตัวสุดท้าย และเป็นตัวสำคัญที่สุดที่เราจะพูดถึงก็คือปาร์ตี้ของมาซายุคิ ทำไมผมถึงเรียกว่าปาร์ตี้ เพราะหากไม่นับมาซายุคิ อีก 3 คนที่เหลือจะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ตรงนี้ก็แอบ spoil นิดหนึ่งนะครับ แต่เอาล่ะ เรามาโฟกัสกันที่ตัวหลักมาซายุคิฮนโจ มาซายุคินั้นเป็นตัวละครที่ควรจะเป็นมากๆ หากเหล่านักเรียนหรือคนธรรมดาถูกวาร์ปมาที่ต่างโลก พูดกันตรงๆนะครับ หากมาซายุคิไม่มี unique skill ผู้ถูกเลือก เขาอาจจะโดนจินไดกระทืบจนได้ไปโลกถัดไปในทันทีเลยก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ คนมันจะเกิดอะไรก็ฉุดไม่อยู่ และที่มาซายุคิได้รับ unique skill เอาจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เขากล้าหาญที่เข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งถูกรังแก แต่มันถูกลิขิตไว้แล้วครับ แต่ผมก็พูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการ spoil มากจนเกินไป เอาเป็นว่ามาซายุคินั้นเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆอีกคนหนึ่งของเรื่องนี้เลยทีเดียว และตามจริงจะมีอีกหนึ่งตัวละคร เป็นผู้หญิงผมสีฟ้าที่เราได้เห็นก่อนที่มาซายุคิจะถูกวาร์ปแน่นอนว่าคนนี้เนี่ยตัวตึงแบบตึง เป็นตัวตึงของเรื่องเลยครับ เราก็มาลองติดตามกันไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายก็คงเป็นฉากการต่อสู้ พูดตรงๆนะครับ เรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปแล้วเนี่ย ฉากการต่อสู้นั้น มันไม่ดีเท่าเรื่องใหญ่อื่นๆในปัจจุบันด้วยซ้ำครับ ดังนั้นแล้วสำหรับฉากการต่อสู้ที่มี ผมค่อนไปทางรู้สึกเฉย และรู้สึกเบื่อๆเลยด้วยซ้ำแต่ในซีซั่นนี้ ถ้าจะให้การต่อสู้ไหนที่ผมชอบที่สุด ก็มีอยู่สองฉากครับ คือการต่อสู้กันของโกซุรุปะทะเมซุรุ และฉากที่ไลออนมาร์คปะทะกับเกลโด แค่สองฉากนี้แหละครับ ที่ผมประทับใจ ซึ่งนี่คือความรู้สึกหลังดูของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นที่ 3 นะครับ ของผมเองนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากดูจบแล้ว มาช่วยแชร์ความคิดกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ